คุณผู้ชมท่านใดนะคะ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยที่เคยโดนล้อเลียนว่าเป็นอกไข่ดาวลูกเกดไม้กระดาน หรือว่าเคยโดนประโยชน์ที่แบบฟังแล้วเจ็บปวดหัวใจประมาณว่าแบบนี่เธออย่ามาหันหลังคุยกับฉันนะแหม่ฟังดูแล้วรู้สึกแย่เลยใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนนะคะสาวๆอย่างเราเนี่ยก็อยากมีรูปร่างที่ดี แล้วก็มีอกที่ตึงกระชับ แล้วก็แบบมั่นใจตูมกันแบบพออกพอใจทุกๆคนเลยนะคะ แต่แหมพ่อแม่ให้มาแค่นี้ใช่ไหมล่ะคะ เราจะทำยังไงได้ วันนี้ค่ะขวัญมีเคล็ดลับนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ง่าย ๆ ในการใช้สมุนไพรมาบำรุง แล้วก็เสริมสร้างทรวงอกให้เต่งตึงค่ะ ส่วนจะเป็นผลิตภัณฑ์และมีเคล็ดลับอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเรา ขอต้อนรับพี่โอนะคะ หรือว่าคุณทัพกันคุณยศยิ่งเจ้าของผลิตภัณฑ์ Natural Herb Perfect by ที โอ ค่ะ พี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหฟังดูแล้วเจ็บปวดเนอะยายลูกเกดยายไข่ดาวยายไม้กระดาน
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
อืม
ต้องถามก็เลยพี่โอค่ะ เคยมีปัญหาแบบนี้บ้างไหม แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะคะ
เมื่อก่อนก็เคยมีนะคะปัญหาอาจจะแบบไม่ใหญ่เท่าที่อยากอ่าอยากได้อยากพึงพอใจ
ค่ะ อืม
ไม่กระชับไม่เต่งตึงอ่าผลที่ตามมาก็คืออยากมีผิวพรรณที่สดใสเปล่งปลั่ง
ค่ะ อืม
ผิวไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระอะไรต่างๆเลยค่ะ
โอ้โห มันก็เป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนแบบว่าเจอเหมือนกันนะคะแต่ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด
ค่ะ
โอ้โห อันนี้เจ็บตัว แล้วก็ต้องพักฟื้นนานทีเดียว
ค่ะ
หรือว่าเสริมอึมด้วยพวกซิลิโคนหรือว่าฟองน้ำแต่อันนี้ต้องบอกเลยว่าชั่วคราวค่ะ
ค่ะ ค่ะ เจ็บนะคะ
พอพอถอดไปลุกเอ่อถอดไปปุ๊บ
ค่ะ
ความจริงก็จะเปิดเผย
ค่ะ
อยากได้วิธีการแก้ไขที่แบบไม่ต้องเจ็บตัวค่ะ ที่สำคัญก็คือมันแบบว่าเสริมความมั่นใจให้เรายาวนานเลยค่ะพี่โอ
ค่ะ ก็อยากแนะนำสมุนไพรไทยแล้วนะคะ ของ Natural Herb Perfect by ที โอ ก็คือตัวกวาวเครือขาว
อ๋อ นี่คือกวาวเครือขาว
ค่ะ ค่ะอกสวยผิวใสของบริษัทอันนี้เป็นสูตรของบริษัทเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตัวนี้เนี่ยมีสมุนไพรอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะ
ก็จะมีกวาวเครือขาวนะคะดอกคำฝอยผลมะตูมอ่อนแล้วก็สมอไทยค่ะ
อืม ฟังดูแล้วเมื่อกี้บอกว่าช่วยในเรื่องของหน้าอกเต่งตึง ช่วยเรื่องผิวพรรณฮอร์โมนด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะช่วยในส่วนของหน้าอกแต่งตึงกระชับขึ้นทรวงอกขยายขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งชะลอความแก่ต้านอนุมูลอิสระลดสิวลดฝ้า
อืม ค่ะ โอ้โฮสรรพคุณเยอะแยะมากเลย
ลดกระ
อันนี้เนี่ยคือเป็นสมุนไพรของไทยแท้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอามาจากที่ไหนอะคะ
เอามาจากสูตรจากทางเหนือค่ะสมุนไพรนี้เราปลูกที่ภาคเหนือนะคะ
อืม ค่ะ แล้วสูตรของภาคเหนือเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นๆยังไงอะคะ
คือคือดินน้ำของเราอุดมสมบูรณ์ในการที่เราจะทำสมุนไพรขึ้นมาเนี่ยเราต้องปลูกในที่ดินน้ำสมบูรณ์ต้นไม้ถึงจะสวยงามไงคะ
อืม มันถึงจะดูดซับแร่ธาตุในดิน แล้วก็ทำให้ผิวพรรณหรือว่าแร่ธาตุเนี่ยซึมเข้ามาในร่างกายของเราเวลาที่เราทาน
ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้เนี่ยคนที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองทานได้ไหมคะ
ยิ่งดีเลยค่ะคนวัยทองเนี่ยจะมีปัญหาหลายๆด้านก็คืออารมณ์หงุดหงิดไม่สบายไม่
อืม
ไม่สบายตัวไม่สบายใจหงุดหงิด
อืม
อารมณ์ฉุนเฉียวโอ้โหมีเยอะแล้วผิวพรรณเนี่ยเริ่มไปละเสื่อมเสื่อมละเพราะว่าประจำเดือนหมดละคนวัยทองแก่เหี่ยวมีสิวมีฝ้ามีริ้วรอยที่สำคัญเนี่ยบางคนเนี่ยประสบปัญหามากก็คือฝ้าตัวฝ้าใช่
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ ฝ้าฝ้ากระนะคะแสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับผู้หญิงโดยเฉพาะโดยเฉพาะระบบภายในเอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะมีโรคหนึ่งที่ดาราฮิตเป็นกันมากเลยคือช็อกโกแลตซีสต์
ใช่ค่ะ ค่ะ ไอตัวนี้
ตัวนี้ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะตัวนี้มีคนทานแล้วหายนะคะ
โอ๊ยอาการคือยังไงอะคะเกิดยังไงบ้าง
ก่อนก่อนหน้านั้นนะเขาไปหาหมอแล้วพบว่าเป็นแล้วก็พอมาทานตัวเนี้ยได้สามกระปุก
ค่ะ ตัวนี้ ค่ะ
ไปตรวจอีกทีไม่พบแล้ว
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
มันเป็นสมุนไพรที่ช่วยยับยั้งจนถึงต้นเหตุเลย
ค่ะเหมือนไปกำจัดของเสียหรือว่าขับของเสียให้ออกมากลายเป็นขับเลือดไงประมาณนั้นนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อน่าสนใจมาก อย่างขวัญมีกรณีหนึ่งค่ะ ตัวขวัญเองนี่แหละยกตัวอย่างใกล้ตัวเลย จะมีปัญหาเวลาใกล้ๆวันความลับของผู้หญิงเนี่ยจะแบบทรมานมากเลยปวดท้องครั่นเนื้อครั่นตัวตัวนี้ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะลองทานไปได้สักหนึ่งเดือนจะรู้เลยว่าเดือนที่สองเนี่ยจะไม่มีอาการปวดท้อง
โอ๊ยน่าสนใจค่ะ เป็นทางออกของผู้หญิงจริงๆช่วยช่วยได้ทุกเรื่องเลยอย่างงี้เนี่ยต้องทานแบบนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลคะพี่โอ
ค่ะ จริงๆแล้วสำหรับเรื่องทรวงอกที่อยากให้ทรวงอกขยายขึ้นใหญ่ขึ้นเต่งตึงกระชับขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามวันก็เริ่มรู้ผลละแต่ถ้าอยากให้ช่วยในเรื่องของอ่าประจำเดือนที่ว่ามาแล้วไม่ปวดอ่าขับเลือดเสียออกมาอยากให้ผิวพรรณอ่าเปล่งปลั่งสดใสผิวมีออร่าอยากลดสิวลดฝ้าลดกระเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
สักสองสัปดาห์แรกก็รู้ผลแล้วค่ะ
ค่ะอุ๊ยก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ไม่นานเลยนะ แค่สามวันจนถึงประมาณสองสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
มันเข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะถึงได้เห็นผลเร็ว
เข้มข้นมากเลยค่ะ เพราะเราไม่ผสมตัวยาอื่นๆ
อืม
ส่วนใหญ่เราจะนำแต่สมุนไพรที่เกรด
อืม
A เกรดดีที่สุดและช่วยในด้านของความสวยความงามอกสวยผิวใสที่สุด
อ๋อเห็นบอกมาว่าไอ้เจ้าตัวกวาวเครือขาวเนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรที่ต่างประเทศโดยเฉพาะพวกโซนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมาซื้อจากเมืองไทย
ถูกต้องค่ะซื้อของไทยเราไปเนี่ยแล้วไปนำทำการผลิตแล้วก็กลับมาขายให้เราโดยที่ไม่ได้ให้สมุนไพรตัวกวาวเครือขาวเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราทำแต่เขาเนี่ยจะเอามีส่วนผสมส่วนประกอบอย่างอื่น
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ให้เราทานก็เหมือนเราได้ทานสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตัวยาอื่นตัวอาหารเสริมอย่างอื่นแต่ของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ค่ะ แหมงั้นที่ผ่านมาหลายๆคนเนี่ยเสียรู้เนาะคิดว่าของ
อืม
import เนี่ยจะแบบว่าไหนไหนราคาจะแพงแล้วคงจะมีคุณภาพดีจริงๆแล้วเนี่ยของในบ้านเราเองเนี่ยแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นผลดีกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นผลไม่มีผลข้างเคียงด้วย
เมื่อสักครู่ที่พี่โอบอกว่าปลอดภัยนะคะเรามีอะไรรับรองกับผู้บริโภคบ้างคะ
ของเราได้ยาแผนโบราณนะคะ แล้วก็ได้รับยาสามัญประจำบ้าน ยาสามัญประจำบ้านก็คือยาที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองว่าปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ
อืม อยู่ในประเภทเดียวกับพวกพาราเซตามอลแก้ปวดเอ่อแก้ปวดหัวปวดร่างกายนะคะ หรือว่าพวกยาธาตุต่างๆ
ค่ะ
แสดงว่าทุกคนสามารถซื้อขายหรือว่าสามารถที่จะนำไปใช้ได้ โดยไม่ต้องผ่านการรับรองหรือการดูแลของแพทย์
ได้ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะนี่ขวัญทราบมาว่ากว่าที่จะขอขั้นตอนในการพวกยาสามัญประจำบ้านหรือว่าพวกยาแผนโบราณเนี่ยใช้เวลานานมากเลย
ใช้เวลานานค่ะ เป็นปีๆเลยนะคะ
เป็นปีเลยเหรอคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยสำหรับความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้ค่ะแล้วต้องทานยังไงคะวันหนึ่งกี่ครั้งทานตอนไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ทานวันละครั้งก่อนนอนเท่านั้นค่ะ
อืมวันละครั้งก่อนนอน เห็นบอกว่าที่ใกล้ตัวเลยน้องสาวเคยมีปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือตอนนี้ปัญหาหมดไปแล้ว
หมดไปละ หน้าอกสวยมาก หน้าอกเต่งตึงกระชับ
อืม
หน้าอกใหญ่สมใจค่ะ
ค่ะ
ตัวนิดเดียวแต่หน้าอกสวยมากๆเลย
โอ้โห เป็นความใฝ่ฝันเนี่ยพูดแล้วก็แอบจินตนาการตามนะคะ ถ้าเกิดตัวเล็กนิดนึงหน้าอกใหญ่แล้วตัวใหญ่ๆของขวัญอาจจะยิ่งใหญ่เข้าไปอีกโอ้จะดีไหมนะคะอ่ะฟังแบบนี้แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ของดีแบบนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะแบบสูงตามคุณภาพหรือเปล่าคะพี่โอ
ราคาของเราขายไม่แพงนะคะ เพราะเราเนี่ยนโยบายของบริษัทเนี่ยอยากให้คนไทยได้ทานสมุนไพรไทยเรา และคนไทยมีรายได้ ได้ทำสมุนไพรขาย โดยที่ไม่ต้องไปทานของต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกไม่แพงเนี่ยขวัญก็เอาใจไม่ถูกเพราะบางคนไม่แพงเนี่ยก็หลักพันหลักหมื่นหลักหลายหลายหมื่นเนี่ยแหละค่ะ แล้วของพี่โอนี่ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
หกร้อยเก้าสิบปุกนี่มีทั้งหมดกี่แคปซูลคะ
หกสิบ แคปซูลค่ะ
หกสิบแคปซูลทานก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆได้เลยนะคะ
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเดือนนึงถูกมากเลยอะหกสิบเก้าบาทคำนวณกันแล้ววันนึงไม่กี่บาทเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปเสริมอึมยังไงให้มันเจ็บตัวแล้วก็เปลืองเงินด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจไหนๆวันนี้พี่โอมาในรายการของขวัญและขอสิทธิพิเศษค่ะขอแทนคุณผู้ชมเลยเอาแบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้มองตัวเองเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะโปรโมชั่นเด็ดๆสักโปรโมชั่นหนึ่งค่ะพี่โอ
อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ยิ่งผู้หญิงเราเนี่ยสวยงาม หน้าอกสวยงาม เต่งตึงกระชับ หน้าอกใหญ่ ผิวพรรณสวยงาม ไม่มีสิว ไม่มีฝ้า ไม่มีกระ วันนี้โปรโมชั่นของบริษัทซื้อสองแถมหนึ่ง
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเลยค่ะพี่โอต้องขอขอบคุณมากเลยจริงๆสำหรับโปรโมชั่นนี้ถ้าใครสนใจสามารถโทรเข้ามารับสิทธิพิเศษแบบนี้ได้ที่ไหนคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งแปดเก้าสอง ถึงห้าค่ะ
เบอร์นี้นะคะเห็นบอกว่าจำกัดจำนวนสายด้วย
ยี่สิบ สายแรกค่ะซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
โอ้โห นอกจากนี้เนี่ยขวัญยังทราบว่านอกจากความสวยที่นำมามอบให้แล้วเนี่ยยังนำความรวยมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ศูนย์จัดจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งศูนย์ต่อหนึ่งจังหวัดค่ะ
โอ้โหตลาดกว้างมากเลยนะหนึ่งศูนย์สามารถทำธุรกิจได้เลยนะคะในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
มองเห็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะสำหรับพวกนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถทำควบคู่เป็นรายได้เสริมด้วย
ได้ค่ะ
นะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกตัวแทนจำหน่ายเนี่ยค่ะลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
ก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีผลิตภัณฑ์ไปทำตลาดแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์เมื่อสักครู่นี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะได้ทั้งโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะท้ายนี้ค่ะพี่โอค่ะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านบ้างไหมคะ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ลองทานสมุนไพรไทยเรานะคะ ที่ผลิตด้วยคนไทยเรานะคะ ทานแล้วเห็นผลชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้สำหรับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีคุณภาพที่สำคัญนะคะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยอย่างแท้จริงค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ Natural Herb Perfect by ที โอ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ